พระธรรมฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดในบริบทนี้เปาโลกำลังเขียนจดหมายถึงชาวฟิลิปปีขณะที่เขาอยู่ในคุกนะครับขณะที่เขาติดคุกเขาเพิ่งบอกกับชาวฟิลิปปีเกี่ยวกับเรื่องว่าเขาอยากจะมีความกล้าหาญเพื่อพระคริสต์จะได้รับการยกย่องสรรเสริญไม่ว่าจะโดยชีวิตหรือการตายของเขาก็ตามแล้วเมื่อเรามาถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดเปาโลก็บอกว่าเพราะว่าสำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไรผมอยากให้เรามาโฟกัสอย่างเจาะจงที่ท้ายข้อยี่สิบเอ็ดที่บอกว่าการตายก็ได้กำไรเป็นไปได้ยังไงครับว่าเปาโลจะพูดถึงเรื่องการตายซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวและไม่น่าปรารถนาสำหรับมนุษย์คนบาปเราในแง่บวกถ้าลองไปถามคนทั่วไปนะครับคงจะมีน้อยคนมากที่จะพูดถึงการตายว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้กำไรเขาคงจะบอกว่ามันเป็นการขาดทุนมากกว่าเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสูญเสียทุกอย่างที่เรามี เพราะฉะนั้นนะครับถามอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นไปได้ยังไงว่าเปาโลจะพูดถึงการตายในแง่บวกเขาจะบอกได้ยังไงว่าการตายก็ได้กำไรคำตอบเดียวสำหรับภาษาของเปาโลที่สำหรับบางคนอาจจะดูเป็นเรื่องบ้าๆนั้น คือการตายและการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูคริสต์การเอาชนะความตายของพระเยซูเปลี่ยนแปลงการตายให้กลายเป็นช่องทางสู่กำไรนิรันดร์นะครับในข้อที่ยี่สิบสามเปาโลก็ช่วยให้เราเห็นว่าการตายเป็นกำไรยังไงเขาก็บอกว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาจะจากไปเพื่ออยู่กับพระคริสต์ซึ่งประเสริฐกว่ามากนักนี่แหละคือกำไรที่เปาโลจะได้รับเมื่อเขาตายไปเขาจะได้ไปอยู่กับพระคริสต์บนสวรรค์และผู้เชื่อเราทุกคนในปัจจุบันก็เหมือนกันนะครับเมื่อเราจากโลกนี้ไปเมื่อเราสิ้นลมหายใจจิตวิญญาณของเราจะได้ไปอยู่กับพระคริสต์ทันทีเหมือนกันและไม่ใช่แค่จิตวิญญาณของเราเท่านั้นนะครับในอนาคตเราจะได้รับร่างกายใหม่และอาศัยอยู่บนโลกใหม่กับพระเยซูตลอดนิรันดร์พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากตายในฐานะตัวแทนของพวกเราพระเยซูจัดการกับความผิดบาปของเราและการลงโทษที่เราสมควรได้รับแล้วเมื่อพระองค์เป็นขึ้นมาจากตายพระเยซูได้เปิดหนทางสำหรับชีวิตนิรันดร์ให้กับผู้เชื่อในพระองค์เพราะฉะนั้นอยากจะถามพี่น้องเราว่าณตอนนี้ความหวังของเราอยู่ที่ไหนครับคือเปาโลสามารถบอกได้ว่าการตายก็ได้กำไรเพราะความหวังของเขาอยู่ที่พระเยซูคริสต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการตายก็แปลว่าเขาจะได้ไปอยู่กับผู้ที่เขารักมากที่สุดในจักรวาล แล้วเราล่ะ ความหวังของเราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ มันอยู่ที่ธุรกิจของเราไหมมันอยู่ที่ลูกๆของเราไหมอยู่ที่บ้านของเราไหมถ้าสมมติเงินทองเป็นความหวังของเราเมื่อเราตายไปนะครับเราจะไม่สามารถพูดเหมือนเปาโลได้ว่าการตายก็ได้กำไรเราจะต้องบอกว่าการตายคือการขาดทุนแต่ถ้าพระเยซูคริสต์เป็นทรัพย์สมบัติของเราเราจะได้กำไรเมื่อเราสิ้นลมหายใจเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราจะสามารถเผชิญหน้ากับความตายด้วยสันติสุขด้วยความหวังได้ เพราะสิ่งที่ดีกว่าคือการอยู่กับพระคริสต์อยู่ข้างหน้าเรา การตายซึ่งเป็นข่าวร้ายสำหรับคนบาปเราได้ถูกเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นช่องทางสู่กำไรนิรันดร์ก็คือกลายเป็นช่องทางที่จะพาเราไปหาพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นนะครับพี่น้องให้เราโฟกัสอยู่ที่พระคริสต์ต่อไป และพึ่งพาในพระเยซูคริสต์ต่อไปนะครับพี่น้องวันหนึ่งเราจะได้อยู่หน้าต่อหน้ากับผู้ที่ได้รักเราและสละชีวิตเพื่อพวกเราก็คือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของพวกเรา